สวัสดีครับน้องระดา พี่โซนมากินข้าวกับเพื่อนนะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งั้นหนูไม่รบกวนพี่โซนแล้วก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ยังไงหนูวางให้พี่หน่อยนะ อ้าย
เฮ้ยโซนเด็กใหม่มึงเหรอวะ
ก็คู่ซ้อมคนใหม่ไอโซนมันนะดิบึ้มบึ้มมึงเงี้ย ไอโซนมันชอบเว้ย <laughs>
มึงนี่โชคดีจริงๆนะเว้ยพอขึ้นมหาลัยก็ได้ จับไซส์นี้เลยอะ
จริงๆไซส์ใหญ่มันก็ดีนะแต่ส่วนตัวกูเนี่ย ชอบอะไรที่มันพอดีมือมากกว่าว่ะ
แหมนี่มึงเล่าหรือมึงขิงวะทำไมวะเพื่อนไซส์ใหญ่เนี่ยมันจับไม่ถนัดมือกว่าเหรอวะ
มึงไม่เข้าใจเหรอวะ ถึงมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยสุดท้ายมันก็ใช้แค่
แหมนี่มึงเล่าหรือมึงขิงวะทำไมวะเพื่อนไซส์ใหญ่เนี่ยจับไม่ถนัดมือกว่าเหรอวะ
มึงไม่เข้าใจเหรอวะ ถึงมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยสุดท้ายมันก็ใช้แค่
ว้ายคนเป็นลมช่วยด้วยค่ะคนเป็นลมค่ะว้าย
ใครพี่ใครใคร เฮ้ยละนา ละนาเฮ้ยแกเป็นโรคโลหิตจางวะวะเนี่ย
นี่แกผ่าตัดหน้าอกเหรอ
การศัลยกรรมเพื่อลดขนาดหน้าอกเนี่ยเป็นความต้องการของคนไข้ครับ การที่เราจะลดขนาดหรือว่าเพิ่มขนาดก็เป็นความพึงพอใจเฉพาะบุคคลในกรณีที่มีขนาดใหญ่มากก็ต้องทำการลดขนาดลงเพื่อให้ร่างกายสบายตัวยิ่งขึ้นครับดังนั้นเนี่ยการลดขนาดหน้าอกจึงไม่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักครับหากมีการกินอาหารที่ผิดวิธีก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาวครับ
นี่ละดาพวกฉันขอโทษนะที่วันนั้นล้อแกไปแบบนั้นน่ะ จนทำให้แกเครียดเลยต้องมาผ่าตัดแบบเนี้ย
ระดา ลูกต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะลูก หน้าอกจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย อย่าไปสนใจความคิดของคนอื่น
จริงๆแล้วความสวยเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือว่าสะโพกหรอกนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับการดูแลร่างกายของเรา ถ้าเราดูแลร่างกายดีเนี่ยก็จะส่งผลจากภายในสู่ภายนอกครับ
ใช่ แม่ฉันเคยบอกว่าพวกหน้าอกอะไรเงี้ยพวกผู้ชายเนี่ยชอบเอาไปล้อกันเล่นๆอารมณ์แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์อ่ะโอ๊ยคนนี้หน้าอกเล็กคนนี้หน้าอกใหญ่แบบเนี้ยสุดท้ายอะพวกมันก็สาดคำพูดเสียๆใส่พวกเราไงเฮ้ยคำพูดพวกนั้นน่าเกลียดจริงๆเลยแต่ฉันก็เคยพูดนี่นะ
อวัยวะของคนเราจะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กเนี่ยขอให้ภูมิใจไว้นะครับ คิดซะว่าเป็นมรดกจากพ่อแม่
ใช่ไม่ว่าจะหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่ก็ไม่มีใครบอกหรอกว่าอันนี้สวยอันนี้น่าเกลียดสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้หญิงทุกคนอ่ะก็มีความสวยในตัวเองทั้งนั้น
ใช่ ถูกต้องแล้วแหละ
อ๋อ Happy Birthday นะระดา ขอพรสิ
ฉันขอให้ทุกคนรักในตัวตนของฉัน